ด่วนเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ต้องกลับบ้านด่วน เพราะว่าคนที่บ้านเสียนะครับ เสียชีวิตก็คือตาของผมเองนะครับ เป็นตาผม วันนี้ก็เลยต้องรีบกลับนะฮะ โอเค ด่วนเจ็ดหนึ่ง ไม่มีธงสามารถใช้มือแทนได้นะครับ ด่วนเจ็ดหนึ่งก็กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีนะครับ แหม มาถึงพอดีแล้วรถไฟก็มาพอดีเลย จังหวะมันเข้ากันมาก ด่วนดีเซลรางนะครับ ไปถึงอุบลน่าจะทุ่มหนึ่ง